สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรามาปลูกพริก อันนี้ This is chili baby plant. My finger not green finger, but I'm try my best. นี่ เดี๋ยวเราจะปลูกพริก ออกกำลังกาย ในวันดีๆ มีเสียมก็หาเสียม มีจอบก็ไม่เอาจอบมา ของไม่ยก วันนี้เดี๋ยวพรวนขี้ดินเก็บขยะ แล้วก็อาจจะดีขึ้นนะ ได้เหื่อเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ทำนาน อาชีพเก่า farmer แต่ว่าเพราะอะไรก็ไม่เคยขึ้นเลย ขึ้นก็ขึ้นนิดเดียว แต่มีความสุขที่ได้ขุดดิน <laughs> แค่นี้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดพริกโต แล้วก็มีดอก เดี๋ยวจะถ่ายมาอวด แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะขอทำแปลงก่อน ตอนทำแปลงไม่ถ่ายเพราะมันนาน โอเค ไม่มีใครช่วยนะจ๊ะ ทำคนเดียว